อัปเดตสภาพอากาศวันนี้ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมอุตุนิยมวิทยา ล่าสุดเตือนว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำกระทบประเทศไทย โดยเฉพาะภาคใต้และภาคเหนือ ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ทะเลมีคลื่นสูง สาม เมตร ขอให้ชาวเรืองดออกจากฝั่ง ส่วนประเทศไทยตอนบนพบความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นปกคลุม ทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวพร้อมลมแรง อุณหภูมิลดลงประมาณ สาม องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านอ่าวไทยตอนล่างภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ พร้อมฝนตกหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก รวมถึงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ สถานการณ์คลื่นลมในทะเล บริเวณอ่าวไทยคลื่นมีกำลังค่อนข้างแรงสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณห่างฝั่งและฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรืออย่างระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กในอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง ค่าฝุ่นละอองประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มค่าฝุ่นละอองและหมอกควันสะสมลดลง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงและมีฝนตก พยากรณ์อากาศรายภูมิภาค ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส มีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว ลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ สามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส